สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าแหม่มก็จะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำกับข้าวอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนกับข้าวของเราเช้านี้จะเป็นอะไร เรามาชมกันเลยค่ะ ป้าแหม่มก็จะแกงอ่อมฟักทองใส่เห็ดใส่หมูสามชั้นนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีในหม้อนี้ป้าแหม่มก็จะทำการต้มให้สุกก่อนแล้ว จะมี ป้าแหม่มจะโขลก พริก ตะไคร้หอมแดงแล้วก็เกลือนิดหน่อยรวมกัน เอาใส่หม้อแล้วก็มาตั้งไฟให้เดือด แล้วป้าแหม่มก็จะใส่หมูสามชั้นกับฟักทองลงไป ต้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการทำคลิป ไม่ให้ยาวจนเกินไปค่ะ เพราะว่าป้าแหม่มยังตัดต่อคลิปไม่ได้นะคะกำลังเรียนรู้อยู่ ก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ ณที่นี้ด้วยนะคะ พอฟักทองของเรากับหมูสามชั้นของเราสุก ได้ที่แล้วป้าแหม่มก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดของเราก็จะมีเห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ วันนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีแรกกะว่าจะใส่น้ำใบยะนางนะคะ แต่หาซื้อไม่ได้เนาะไม่ได้ไปตลาด ซื้อเห็ดแล้วก็ฟักทองในเซเว่นนะคะ คนมากก็ไม่ได้ เดี๋ยว ฟักทองจะเละ ทำกินง่ายๆเนาะ อาหารพื้นบ้านทางภาคอีสาน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำเหมือนกันนะคะ อาหารอีสาน บางคนก็สูตรใครสูตรมันเนาะแต่ละจังหวัดแต่ละหมู่บ้านก็ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่จะคิดเอามาดัดแปลงเอามาทำนึกอยากกินยังไงใส่อะไรก็ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ แต่หลักๆเลยที่ขาดไม่ได้ถ้าเป็นอาหารอีสานก็คือน้ำปลาร้าเนาะ ป้าแหม่มก็จะรอให้ เห็ดสุก ฟักทองกับหมูสามชั้นสุกแล้ว ป้าแหม่มไม่ได้ให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนาะ เพราะว่าป้าแหม่มไม่ได้ตัดต่อคลิป ถ่ายทีเดียวยาวเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าคลิปไหนที่ป้าแหม่มทำขึ้นมาแล้วมันไม่ดี มัน ไม่เป็นที่พอใจของเพื่อนๆก็ กราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ ป้าแหม่มยังไม่เก่งค่ะเพื่อนๆ ก็จะค่อยๆเรียนรู้ไป จะค่อยๆฝึก ปรับปรุง ฝีมือให้มันดีขึ้นนะคะ ป้าแหม่มก็จะใส่ชูรสลงไปค่ะ อีกนิดนึงนะคะ ของอร่อยขาดไม่ได้ก็คือชูรส ชอบแค่ไหนเราชอบแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นค่ะ ไม่ว่ากัน บางคนชอบน้อย บางคนชอบ ใส่เยอะ เสร็จแล้วป้าแหม่มก็จะมาใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เพราะว่าเห็ดของเราก็สุกแล้ว ใส่ใบแมงลักลงไป ก็จะคนให้ใบแมงลักมัน ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะให้มันสุก ให้มันโดนน้ำเนาะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แกงอ่อมหมูสามชั้น ใส่ฟักทอง ใส่เห็ดค่ะ ก็เพื่อนๆท่านใดถ้าชอบก็ลองไปทำกินดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ สุกแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแหม่มค่า Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาชมคลิป ก็ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ